เอาเชือกมัดเอวไว้ ท่านปรารถนาจะให้มันเป็นจระเข้ต่อไป หรือกลับมาเป็นมนุษย์
หลังจากที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้ประจักษ์ในพุทธานุภาพของหลวงปู่ศุข จึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์ เพื่อจะได้ศึกษาทางมหาพุทธาคมและปรากฏว่าพระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถศึกษาได้แตกฉาน ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นอกจากจะถูกอัธยาศัยกันแล้ว จักเดินทางไปมาหาสู่กันเสมอๆแต่อย่างไรก็ตามภายในกำหนด1 ปีหลวงปู่ท่านจะต้องลงมากรุงเทพ1 ครั้งเป็นอย่างน้อย เสด็จกรมหลวงชุมพรท่านจะทำพิธีไหว้ครูราวๆเดือนเมษายน งานจะจัดแบ่งเป็น3 วัน วันแรกไหว้ครูกระบี่กระบอง วันที่2ไหว้ครูหมอยาแผนโบราณ และวันที่3ไหว้ครูทางวิทยายุทธพุทธาคมและไสยศาสตร์ จัดเป็นงานใหญ่ มีมหรสพสมโภชทุกคืน กับมีการแจกพระเครื่องรางของขลังจากหลวงปู่สุดอีกด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิโมตัสสะภะคะวะโตอะ
การต่อมา เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2466 พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นพระชน ความทราบถึงหลวงปู่ศุข ท่านถึงกับนั่งนิ่ง ซึม ท่านอยู่ในอากัปกิริยาเช่นนั้นนานมาก ประดุจปลงสงสารวัฏในโลกนี้ ในที่สุด ปลายปีพุทธศักราช 2466 หลวงปู่ศุขได้มรณภาพด้วยโรคชรา
นะโม ตัสสะอิติอะระหังสุขโต เกสโรนามาเต ปสิทธิเมอิหิอะโห นะ อายะ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติอะระหังสุขโตเกสโรนามาเตปสิทธิเม อิติอะโหนะโมพุทธายะ อิติอะระหังสุขโตเกสโรนามาเต ปสิทธิเมอิติอะโหนะโมพุทธายะ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอะระหังสุขโต โกสโลนะโมเต อสุสุโยอิหิโตนะโมพุทธายะ สัทธาเทวะมนุสานังพุทโธภะคะวาติ
กราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือกับการแสดงละครประกอบแสงสีเสียง หลวงปู่ศุขสายน้ำแห่งชีวิต สายน้ำแห่งจิตสุปฏิปันโน สวยงาม ตระการตา สมกับที่เป็นเทศกาลประจำปีของจังหวัดชัยนาทจริงๆนะครับ อีกทั้งยังทำให้เราได้ทราบถึงประวัติของหลวงปู่ศุขโดยละเอียดอีกด้วย ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณจำลองโพสุข ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคุณพันนีงามขำ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทคุณอนุสรณ์นาคาใส ได้กรุณาขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงทั้งหมด และขอกราบเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับคุณเป็นแข แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้กรุณาบันทึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ในวันนี้ ซึ่งขอเรียนเชิญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดชัยนาทด้วยนะครับ โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้ร่วมบันทึกภาพกับนักแสดงทั้งหมดด้วย ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านเลยนะครับ ครับ นอกจากนักแสดงอาชีพแล้วขอพี่น้องชาวชัยนาทปรบมือให้แก่ลูกหลานของท่านซึ่งมาจากโรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์และโรงเรียนวัดสิงห์ด้วยนะครับ ขอขยับไปอีกนิดนะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยจัดหน่อยนะฮะ รีบขึ้นไปช่วยจัดแถวบนเวทีหน่อย หนูตัวเล็กๆนะครับมายืนอยู่ตรงหน้าท่านนายกองค์การท่านผู้ว่านะครับ ได้เลยนะครับ ครับและความสำเร็จทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของท่านผู้อยู่บนเวทีนี้ทั้งหมดขอพี่น้องจงปรบมือให้ทุกท่านนะครับตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและลูกหลานของท่านทั้งหมดนะครับ และโอกาสนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์การจัดงานสืบสานตำนานหลวงปู่ศุขในวันที่ 24 และวันที่ 25 ธันวาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทโดยการนำของท่านอนุสรณ์นาคาใสนะครับยังมีภาคบันเทิงมาให้ท่านได้ชมกันอีกอย่างครบครันนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคุณจำลองโพสุขท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทคุณอนุสรณ์นาคาใส สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยนาทและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ทำให้งานวันนี้ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผมในฐานะตัวแทนของคณะผู้จัดงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้และขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เออ